บาเรตมันเป็นสุดยอด sniper นี่เอานี่ไปไม่ไล่แหลกไม่ไล่แหลก ไม่ไล่แหลก ตูเต็มเต็มตูเต็มเต็ม เป็นคนชอบ จูดเอาละครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่านี่ก็คือกล่องสุ่มบาเรตนะครับผมคิดว่านะ ส่วนมากคนที่เล่น PB คนที่รู้จัก PB นะครับถ้าพูดถึงความเทพถ้าพูดถึงว่าปืนอะไรนะครับที่มันโหดที่สุดใน PB แน่นอนว่าทุกคนต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันแหละนะว่าบาเรตนะครับแล้วก็เป็นปืนที่คนส่วนมากก็อยากจะได้นะครับแต่พูดกันตามตรงว่าสมัยนี้ได้ง่ายเหลือเกิน <laughs> จริงๆสมัยนี้ได้ง่ายเหลือเกินนะครับไอ้กล่องนี้ก็เป็นกล่องแรกนะครับที่มาขายนะ มาขายในช่วงแรก ตอนค่ายการีน่านะครับเป็นช่วงแรกๆเลยนะ มาเดี๋ยวผมจะจัดก่อนเลยครับ26กล่องนะครับรู้สึกว่ากล่องบาเรตนี้จะไม่มี แอนิเมชันในการเปิดกล่องอาจจะไม่ค่อยวือหวาเท่าไหร่แต่ช่างแม่ละกันนะมาเด้อยากได้บาเรต อยากได้บาเรตอะ จริงๆผมมีบาเรตอยู่แล้วนะ ผมมีบาเรตอยู่แล้วนะผมมีเยอะด้วยบาเรต7วันครับ <laughs> แต่จะสุ่มให้ท่านผู้ชมดูไง ว่าแบบว่าเฮ้ยกล่องนี้มันควรสุ่มไหมอะไรเงี้ยเฮ้ยกล่องนี้มันแบบ มันน่าโดนไหมเอ้ยบาเรต7วันอีกแล้ว เมื่อกี้ได้กาลีน่า เอ้ยบาเรต7วันอีกแล้วเอ้ยเดี๋ยว เอ้ยบาเรตอีกแล้ว กลัวไม่ใช่ละ กลัวไม่ใช่ละ เนี่ยผมได้ซอง M เอ้ยซองเฉยเลยสไน <laughs> M200 กาลีน่าสีแดง เริ่มเกลือแล้วครับ จัดไปเกลือก็เกลือไม่ว่ากันบาเลต7วันอีกแล้ว อ๋อมันไม่มีบาเลตวันเดียวครับก็คือถ้าสุ่มได้บาเลต อย่างต่ำเลยก็น่าจะ7วันใช่ไหม อุ้ยเป็นกล่องที่ โอเคนะถ้าสุ่มได้บาเลตก็ถือว่าโอเคมาผมเพิ่มอีกนะครับ ผมซื้อเพิ่มอีกจัดไปครับผม <laughs> จัดไปครับอีก26กล่องครับบาเลตครับผมบาเลตมาแล้วครับ บาเลต7วันครับอย่างต่ำบาเลต7วันครับผมบาเลต7วันอีกแล้วนะฮะก็แน่นอนว่า ขั้นต่ำมันก็7วันแหละมั้งนะ ถ้าอ่านไม่ผิดถ้าดูไม่ผิด M200 กาลิน่าออกดีมากเลยอะ M200 กาลิน่าอีกแล้วครับรอบนี้บาเลตออกแค่แป๊บเดียวเองนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยบาเลตผมมีอยู่แล้วนะผมมีในตัวอยู่แล้วนะครับแล้วผมสุ่มได้มาอีกก็ มันรวมๆกันก็กลายเป็น95วันนะครับผมจำไม่ได้แล้วว่าของเก่าของผมก่อนที่จะเปิดกล่องนะมีเท่าไหร่ แต่ ช่างแม่งดีเปิดเลย95วันเปิดแม่งไปเลยครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูในเกมดีกว่า ห้องนี้ชื่อห้องก็ตั้งว่าโนมาโคนะครับขอฝีมือจัดไป สุดหล่อโอ้ชิบหายแล้ว โอ้ชิบหายแล้วเอ้ย จัดไปไปโน่นจัดไป จัดไปไปรุ่น จัดไป มาจริง ตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยเอาจริงๆอยากเอาบาเลตไปยิงคนฟิลิปปินส์มากเลยนะจะบอกให้แต่แม่งหาห้องฟิลิปปินส์ไม่เจออะ เอา นี่ยิง no scope แม่มเลยนะเฮ้ยไม่ เกือบตายเข้า scope เต็มๆ นี่จัดให้ จัดให้ลอยก่อนลอยก่อน ลอยก่อน เฮ้ยข้างหน้าวัยรุ่นหายแล้วมึงตายห่ามาแล้วมั้งเนี่ย เสร็จ เฮ้ยขึ้นบ้านกูอีกแล้วขึ้นจังเลยเนี่ยโอเคตายสักที ตายสักทีพี่ ขอร้องเลย ขอร้องเถอะตายได้แล้วพี่ จัดไปพี่ เฮ้ยอย่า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  เอ้ยเดี๋ยว รู้สึกเกิดอาการนิ้วพันนะครับเนื่องจากโรคเกินครับ โหลขบ เรียบร้อย โอ้สับพอดี เสร็จครับผมหลับไป เพื่อนเพื่อน เสร็จ จัดไป แน่นอนยิงสับแบบนี้ต้องเสร็จผมอยู่แล้ว นี่ครับก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นแล้วนะว่าบาเรตมันเป็นสุดยอด sniper นี่เอานี่ไป <laughs> ไม่ต้องเลยไม่ไล่แหลกไม่ไล่แหลก ไม่ไล่แหลก บอกเลยไม่ไล่แหลก จัดไปวัยรุ่น เล็งโอ้โห ตูเต็มเต็มตูเต็มเต็ม เป็นคนชอบ จูด มีคนเล็งโอ้ยืนนิ่งแบบนี้ AFK แบบนี้ก็เสร็จโจรนี่ครับ ไม่ โอ้โคตรเกรียนนะบอกเลยโอ้จิ๋มหายเฮ้ยเก็บยาก่อนเฮ้ยยาได้เก็บไปเนี่ยโอเคมันลงแบงล่างว่ะลงแบงล่างเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรนักหนาเนี่ย เฮ้ยยิงไม่โดน เนี่ยเกิดอาการลก โทษโอเคเดี๋ยวหลังมาไงก็รีบฟันไปก่อนอะไรอย่างนี้ ไหนอยู่ไหนจ๊ะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าผมตายโอเค ดูชะตาว่าต้องตายอยู่แล้วจริงๆ จัดไปครับผมวัยรุ่น จัดไป เฮ้ย นี่เอานี่ไปเลย เดี๋ยวนะเหมือนมีคนเล็งเลยวะ โอเคปั๊มยาก่อนนะครับ แตก แตกไป บาเลตเป็นสุดยอดอุ้ยโดนบาเลตยิงเหรอใช่ไหมหนึ่งนะไม่ตาย แต่น่าจะเป็นเพราะว่าก่อ20หรือเปล่า <laughs> ขอโทษขอโทษ ขอโทษนะหัวห้อง มันน่าโดนอ่ะ นี่จัดให้ นี่ หลับปุ๋ย เรียบร้อยโอ้โหเหลาอย่างนี้เหลาอย่างนี้ เรียบร้อยเกมจบไปก่อน เรียบร้อยแตะแตก APP ไปเลยนะตาแรกบอมๆเฉยๆนะครับอย่าไปคิดมากจัดไปครับ No Macro PSI No Macro ยังพอเข้าใจแต่ PSI คืออะไรไม่รู้นะ อันนี้ไม่รู้จริงๆขอโทษที่โง่ไปหน่อยนะ เฮ้ยบัดดีโอ้ยตัวปิวเลยชิบหายโอ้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 ย โอ้ยตัวปิวเลยเมื่อกี้โอ้โหอะไรวะน่ะ เฮ้ยบ้าน่ะ บ้าน่ะ บ้า กับกันครับยิงไม่โดนนะ อุตส่าห์ทำเท่ตั้งนาน นะครับผมเพื่อเพิ่มความมันนะครับท่านผู้ชมครับ โดดมาอย่างนี้เลยเพื่อความเท่เพื่อความเท่เดี๋ยวหลังยังไง เฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยไงล่ะ โดนข้างๆหลอยเลยโดนหลังหลอยเลยเป็นไงล่ะ ยังไงข้างล่างมีไหมเนี่ยโอ้ยชิบหาย โอเค เฮ้ย หลับไป โอเคสวยแม่งยิงไม่โดนเลยว่ะโลกเลยพอมาห้องนี้กูโลกเลย โอเคใกล้ๆไม่ต้อง ใกล้ๆไม่ต้องเล็งอะไรมาก เฮ้ย กูลงล่างดีไหมเนาะโอ้โหไม่ลงก็ตายอยู่ดีครับ ตัวพิบตัวพิบ ตัวพิบนานมาก ตัวปี๊บครับแมวแมวแมว เราต้องเป็นผู้ไม่หิว จัดไปอุ้มเดียวเท่านั้นแหละ อุ้มเดียวเท่านั้นแหละจัดไป โอ้โห เกิดมาพอดี ลัคกี้แกเลยละสิ ออกมาตรงกลางแล้วมาเจอผมพอดีอ่ะ <laughs> แม่งนี่ บาเรตแม่งเอาจริงๆมันเป็นปืนที่แม่งผมว่าแม่งยิงง่ายมากเลย มันก็อยู่แล้วเนาะ เอ้ย โอ้ยจะมาเหลาจะมาเหลาโอ้โหถือมีดมาไม่น่ารักเลยถือมีดมาไม่น่ารักเลยนะจ๊ะวัยรุ่น ไม่น่ารักเลยนะจัดให้อุ้ยอุ้ยอุ้ย หลอย โดนหลอยนี่แหละ มันจบตรงที่โดนหลอยนั่นแหละ
Double kill. Triple kill. Chain killer.
โอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเพิ่ง เอ้ย เฮ้ยชิบหายตัวพิบ จะเหล่าให้ได้เลยใช่ไหมชีวิตเนี้ย ใช้ปืนบ้าง นี่กูก็จะเหล่าบ้างแล้ว <laughs> เรียบร้อยครับ เดี๋ยวฟันน้องกันเลยทีเดียว ยิงไม่โดนเนี่ยเลยฟันน่ะไม่ได้ตั้งใจจะไล่ฟันมั่วหรอก รู้ตัวเองยังไม่โดนก็เลยตามนั้นแหละ โอ้โหเรียบร้อยครับเหลา ขอเหลา คือดูมีความพยายามมากเลยแบบที่จะเหลาผมเนี่ย ไปเลย อ๋อเรียบร้อย หลังหัก เพราะว่าหลังหัก
Red team win.
หลังหักแต่ก็ผมก็ฟันไปสองแล้วแต่ผมก็ฟันไปสองแล้วอ่ะ555เรียบร้อย <laughs> ก็ผมฟันไปสองแล้ว ก็แค่นี้ก่อนละกันนะครับนะเพื่อความที่ให้คลิปไม่ยาวเกินแล้วไม่ลงดึกถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราก็ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเองนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณผู้ชมมากครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.